เราจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่พอได้ดูคลิปผมแล้วอะแล้วก็เจอว่าเอ้ยฉันต้องปรับพฤติกรรมนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าเรื่องความเครียดนี่ค่ะหลีกเลี่ยงยากมากเรื่องการนอนนี่แหละค่ะยากมากเรื่องการนอนดึกนี่แหละค่ะยากมากไอ้นั่นก็ยากไอ้นี่ก็ยากผมชอบยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเราเคยเห็นเด็กน้อยที่มันพยายามจะตั้งไข่ไหมพยายามจะยืนแล้วเกาะรั้วยิ่งถ้าเกิดบ้านใครมีลูกน่าจะเห็นภาพชัดเลยอีเด็กน้อยเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยจากที่แม่งคลานๆอยู่เนี่ยเรามีรั้วคอกกั้นใช่ไหม อยู่ดีแม่งยืนได้ไงไม่รู้เรายังไม่ทันรู้ตัวเลยนะหันไปเจอเอ้ยลูกยืนได้แล้วเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ ร่วง ก้นจ้ำเบ้าร้องไห้งงแง สักพักแม่งก็ยืนอีกสักพักเรารู้ตัวอีกทีอีเด็กห่านี่วิ่งได้แล้วคราวนี้แม่งวิ่งเป็นเปรตเลยจับไม่ทันเลยพ่อแม่หัวหมุนเลยใช่ไหมแล้วมันก็ยืนเดินได้มาถึงทุกวันนี้เติบโตสมวัยขับถ่ายเป็นก้อน ใช่ไหมถ้าในหัวอีเด็กคนนั้นน่ะที่แม่งพยายามจะยืนแล้วล้มยืนแล้วล้มอ่ะมันมีในหัวว่าแม่งการยืนแม่งยากชิบหายเลยว่ะกูยืนแล้วเจ็บตูดชิบหายเลยแม่เพิดเพิดแม่งปิ้นแล้วเนี่ยกูจำเบ้ามาเพิดปิ้นเลยเนี่ยปวดตูดไม่เอาแล้วเราคงไม่เห็นทุกวันนี้แม่งมีรองเท้าขายแล้วครับ แฟชั่นทุกวันนี้อาจจะเป็นแฟชั่นถุงมือกับสนับเข่าเราออกไปข้างนอกมาปุ๊บเราอาจจะเห็นคนแม่งคลานไปทำงานกัน เราอาจจะเห็นรถยนต์ที่มันแบบเปลี่ยนไปคือรถยนต์ที่ใช้มือเหยียบเพราะคนไม่ได้ยืนถูกปะอีในสมองเด็กพวกนี้มันทำตามสัญชาตญาณ ไม่มีความยากไม่มีความง่ายแม่งแค่ทำทำ แล้วก็ทำ จากที่แม่งทำแล้วแม่งล้มจนแม่งยืนได้แต่ยังเดินไม่ได้แม่งฝึกจนเดินได้แม่งวิ่งได้แม่งกลายเป็นนักฟุตบอลแม่งกลายเป็นนักวิ่งแม่งกลายเป็นผู้บริหารแม่งกลายเป็นหมอเป็นตำรวจเมื่อโตไป จากแค่แม่งเดินการแค่จะวิ่งวิ่งแล้วล้มแค่ขยับขาแม่งล้มละแต่พอทำไปเรื่อยๆแม่งวิ่งได้จากที่เราว่าว่ายากอ้าวอีแห่มันก็ทำได้อัตโนมัติเลยขับรถเนี่ยขับรถยากชิบหายเลยไปสอบขับรถนี่มือไม้สั่นเลยแม่งพอขับไปทักพักนึงแม่งคุยกับเพื่อนไปด้วยเล่นมือถือไปด้วยขับรถมือเดียวได้ ยากปะล่ะทำไมทำได้อะ มันไม่มียากไม่มีง่ายหรอกครับมันมีแค่ทำหรือไม่ทำแล้วแม่งก็แค่ทำต่อไปเรื่อยๆอะเมื่อไหร่ที่เราตั้งแง่ว่าสิ่งนั้นแม่งยากสิ่งนี้แม่งง่ายอะเราเอาจิต ที่แม่งมโนจิตปรุงแต่งของเราไปตัดสินสิ่งนั้นแล้ว แล้วแม่งฝังไว้ในจิตใจแล้วกูทำไม่ได้ทั้งที่มึงยังไม่ได้พยายามเลย และที่สำคัญ เราก็จะอ้างว่า ก็อยากฝึกก็อยากทำแต่ไม่มีเวลา มนุษย์เรามีเวลาเท่ากันแต่ว่า เหตุจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่าโอเคมันเป็นเรื่องเข้าใจได้ครับแต่ อะไรที่เราให้ความสำคัญอะไรที่เราต้องการมันทวินหามันหรือรักมันเราจะให้เวลากับมันได้เสมออะเราจะทุ่มเทกับมันให้ได้ตลอดอะอ่ะอย่างเนี้ยพ่อแม่พ่อแม่หาเช้ากินค่ำตังไม่มีตัวเองยอมแอบไปกินมาม่าซื้อไก่ทอดซื้อข้าวมาให้ลูกกินให้อิ่มหนำสำราญตัวเองแอบกินมาม่ายอมอดแต่ทำทุกอย่างให้ลูกได้ ลูกอยากได้มือถือกูเก็บตังค์ซื้อมือถือให้ลูกได้เพราะอะไรเพราะเพราะคุณรักลูกต่อให้มันเป็นความรักที่แบบผิดๆก็เถอะแต่คุณรักไงคุณทำได้ หรือบางคนเนี่ย ใฝ่ฝัน กูอยากเป็นนักกีฬาแม่งเล่นจนเจ็บเข่าแม่งฝึกซ้อม แต่กูก็ฝึกฝึกฝึกไม่งั้นแม่งคงไม่มีโรนัลโดใช่ไหม ไอการที่คุณบอกว่าแม่งปรับพฤติกรรมหรือทำโน่นนี่แม่งยากเหลือเกินอ่ะเนี่ยคำตอบแม่งอยู่ในตัวแล้วเพราะคุณแม่งไม่ให้ความสำคัญกับร่างกายไงคุณแม่งยังไม่รักตัวเองเลยอ่ะแล้วพอคุณไม่รักตัวเองอ่ะคุณจะรักคนอื่นเป็นได้ยังไงอ่ะใช่ปะ และที่บอกไปเลยพอบอกว่าปุ๊บไม่มีเวลามันไม่ได้อยู่ที่เวลาครับมันอยู่ที่การจัดการครับมากน้อยต่างกันไปแต่มันจัดการได้ครับถ้าเราเห็นความสำคัญแล้วเราให้ค่ากับมันเราจัดการได้ครับแล้วค่อยๆพัฒนามันขึ้นครับตามเหตุสมควรแต่อย่างแรกอะเริ่มก่อนลองจัดการก่อนวางแผนก่อนเห็นความสำคัญแล้วให้ค่ากับมันก่อนเรียนรู้กับมันก่อนถ้าเราเห็นค่ากับมันเราเรียนรู้เราเข้าใจแบบแผนเดี๋ยวขั้นตอนมันจะมาเองครับเหมือนกับที่ผมเรียนรู้เรื่องร่างกายเนี่ยทำไมผมแม่งรู้เยอะจังวะทำไมตอบหาอะไรก็ได้ครับ ก็ผมเห็นความสำคัญกับมันไงผมอ่านทั้งวันผมรู้ทั้งวันผมเรียนทั้งวันผมฟังทั้งวันบางคนว่าโอ้ยไม่ไม่เบื่อเหรอสมองบวมอ้าวกูสนุกอ่ะกูอยากรู้อ่ะมึงมึงฟังแล้วมึงน่าเบื่อก็เพราะมึงไม่อยากรู้ไงก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหาไงในขณะที่บางคนก็ฟังเรื่องคริปโตได้ทั้งวันบางคนก็ฟังเรื่องการลงทุนได้ทั้งวันบางคนก็ฟังหรืออ่านเรื่องกีฬาเรื่องหนังผีเรื่องดาราหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเราให้ความสนใจกับมันไง อืม นะ ก็ถ้าเกิดให้ความสนใจหรือ หรือรักร่างกายก็ลองให้เวลากับเขาดูบ้าง นะครับ ไม่มียากไม่มีง่าย มีแค่ทำหรือไม่ทำ และเสร็จและสุดท้ายมันจะสร้างเป็นวินัยครับ เพราะวินัยคือสิ่งที่ทำให้เราต้องทำ ไม่ว่าเราจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม แต่เราจะทำไปด้วยความเข้าใจ เราจะทำไปด้วยความ เห็นค่าของมัน เพราะมันสำคัญ นะครับ